สวัสดีครับนะวันนี้ ผมมีนะครับ ขนมบ้าบิ่นนะครับ จากเพจของ อร่อยซอย4นะครับ หลายๆคนที่ได้สั่งไปแล้วนะครับ อยากรู้ว่าวิธีการกินร้อนๆยังไง วันนี้ผมมีวิธีมาแนะนำนะครับ ว่าจะกินยังไงให้มันอร่อยนะครับ บางคนก็ได้ไป2แพ็กเกจนะครับ จะเป็นแบบ กลมแบบนี้นะครับ แล้วก็ แบบที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ต้องบอกว่า2แบบเนี้ยมันต่างกันยังไงมันต่างแค่เรื่องของหน้าตาไอ้ รูปร่างแค่นั้นครับ เพราะว่าในเรื่องของสูตรเหมือนกัน และตอนนี้ที่ เอามาใหม่ที่เพิ่งจะทำก็คือจะเป็น เผือกกับใบเตยนะครับตรงนี้ ต้องบอกว่า ใครที่อยากจะทานร้อนๆนะครับคู่กับกาแฟนะครับวันนี้ผมก็มีวิธีมาแนะนำว่าทุกคนทำยังไงก็คือ อันดับแรกคือให้เราเตรียมนะครับกระทะที่เป็นเทฟลอนนะ แล้วก็เปิดไฟ ไม่ต้องไฟแรงมากไฟเบาๆครับนะฮะฉีกซองนะครับนำขนมออกไป วางบน กระทะเทฟลอนที่เรามีนะครับใครมีอันเล็กอันใหญ่ก็แล้วแต่ความสะดวกครับนะ แล้วก็พลิกกลับไปกลับมานะประมาณแค่ไม่เกิน1นาทีครับหรือบางคนอยากให้อุ่นกว่านี้ให้ร้อนถึงข้างในเลยก็อาจจะ ถึง2นาทีก็ได้แต่ระวังนะครับมันไหม้ถ้าเกิดไฟมันแรงเพราะว่าต้องบอกว่าขนมที่เราทำแล้วเนี่ยมันสุกเรียบร้อยแล้วจริงๆเราเอาออกมา เราส่งไปเนี่ยแล้วเกิดใครอยากจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องฟรีซได้เลยถ้าจะทานนะครับก็เอามาให้มัน นิ่มนะให้มันอ่อนตัวอันนี้ถ้าเกิดอันนี้ผมเอาไว้ก็นิ่มนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่านิ่มเรียบร้อยแล้ว จริงๆอันนี้ก็แกะทานได้เลยแต่ว่าใครที่ชอบแบบ ร้อนๆนะครับก็ สามารถเอาไปทำตามวิธีที่ผมบอกได้นะครับ ก็แพ็กเกจก็ราคาหนึ่งก็เนี่ยครับแพ็กเกจนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะแพ็กเกจละ50 บาทนะอันนี้จะมีอยู่4ชิ้นหรือใครจะชอบแบบ เป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมก็50 บาทเหมือนกันนะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นในเรื่องของค่าส่งอยู่เนาะถ้าเกิด1แพ็คก็30 บาท2แพ็คก็50นะครับแต่ถ้าเหมาไปเลยก็คือ60 บาทคุณจะสั่งเป็น10แพ็คก็60 บาทเนาะ ก็อยากให้ลองสั่งไปทานดูอยากจะบอกว่าอร่อยมากๆนะและตอนนี้นะครับ กาแฟของผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวผมจะมาลองชิมกับ ตัวขนมดูโอ้โหหกครับ การเทแบบ เถื่อนมากๆครับเทได้แบบ โอ้โห กระจัดกระจายนะครับ สำหรับสายแคมปิ้งอะไรเงี้ยสามารถพกไปได้นะครับขนมบ้าบิ่นนะครับไส้ทะลักเลยนะครับต้องบอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นเผือกเห็นไหมครับเนี่ยไส้ข้างในเนี่ย ครับจริงๆอ่ะ ถ้าใครอยู่ในกรุงเทพอยากทานร้อนๆก็สามารถสั่งได้นะครับเพราะว่าเรา เอาไปส่งได้นะครับทำเสร็จตอนเช้าก็ไปส่งได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าหอมมากๆครับอันนี้จะเป็นไส้เผือกครับ เดี๋ยวผมจิบกาแฟก่อน ยั่วๆครับ ร้อนครับ นะ อันเนี้ยถ้าใครชอบใส่มะพร้าวก็ มะพร้าวนี่เราใส่แบบไม่อั้นจริงๆครับใส่แบบจน แทบจะไม่เห็นแป้งเลยครับเห็นแต่เนื้อมะพร้าวนะเป็นมะพร้าวอ่อนด้วย นะครับ นะครับ อร่อยจริงๆนะครับอย่าลืม สั่งไปทานกันได้นะครับ ตอนเช้าๆผมก็ตื่นขึ้นมาก็จิบกาแฟกับขนม กินกาแฟครับ อย่าลืมเป่าก่อนนะครับมันร้อน ยอดครับอย่าลืมนะฮะสั่งกันเข้ามาเยอะๆเดี๋ยวเรามีคลิปต่อไปจะทำอะไร รอติดตามชมนะครับ ใครที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะเผื่อใครอยากจะสั่งอะไรอร่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งในเรื่องของ เพจที่สั่งไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับด้วยนะเผื่อบางคนหาไม่เจอนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ